โอเค หลังจากที่ได้ดูตอนที่5ไปก็อยากถามตัวเองว่ากูดองทำไมคำถามในหัวมีแค่นี้เลยว่ากูดองทำไมก็ดูมาทุกอาทิตย์อะดูทุกอาทิตย์ตั้งแต่สัปดาห์แรกอะอยู่อยากกระดองกันแล้วกันอะ <laughs> โอเคก็คือที่นัสเอะเลือกการไปอยู่ฝั่งทางประกาศข่าวแทนที่จะเป็นการออกเสียงแทนน่ะเพราะว่าในตอนม.ต้นมีเรื่องราวที่อย่างที่เราไปเนาะก็เลยตัดสินใจไม่ไปทางการอ่านออกเสียงแล้วเลยเลือกที่จะไปการประกาศข่าวแทนถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนการที่เพราะไม่อยากแพ้ก็เลยเลือกทางนั้นแต่ว่าจะมองอีกมุมนึงมันก็เป็นความตั้งใจของนัสเองจริงๆอะซึ่งเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไรเลยแล้วก็ฮานะจังเราเริ่มที่จะกล้าขอใครสักคนเป็นเพื่อนด้วยเห็นว่าตอนนี้มีเพื่อนแล้วเนาะคนหนึ่งไม่คนหนึ่งหรอกก็ในชมรมก็เพื่อนกันทั้งนั้นแหละแต่หมายถึงว่าเพื่อนสาวที่สนิทด้วยอะไรเงี้ยก็มีคนหนึ่งแล้วในห้องแต่อันนี้เป็นกรณีที่ฮานะจังอยากเป็นเพื่อนด้วยตัวเอง และไปพูดตรงๆและบอกกับคนในชมรมด้วยความตั้งใจว่าอยากจะเป็นเพื่อนกับนัสเอะจัง
それってつまり読みが上手くなったら私と仲良くなってくれるってことですよね。
絶対違うと思う。
まあそうかもしれないね。
ซึ่งนึงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอย่างที่รู้ว่าฮานะจังไม่ค่อยรู้ความต้องการความตั้งใจของตัวเองเท่าไหร่ซึ่งในตอนนี้ผมว่าโอเคเลยนัสเซจังยอมพูดคุยเรื่องอดีตของตัวเองการที่กล้าเปิดเผยอดีตของตัวเองได้เนี่ยแสดงว่าเริ่มเปิดใจประมาณนึงแล้วแล้วก็พี่แว่นเนี่ยยังไม่รู้หรอกว่าอะไรยังไงยังไม่ชัวร์เท่าไหร่แต่ว่ามีอะไรแน่ๆล่ะคนที่น่าสนใจสุดน่าจะเป็นพ่อหนุ่มผมส้มของเราถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่ดูไม่น่ามีเรื่องราวอะไรแต่การที่ดูไม่มีอะไรอาจจะมีอะไรก็ได้ซึ่งก็หาเรื่องพูดให้มันดูดีใช่ไหมงั้นแหละไม่มีหรอก <laughs> มันอาจจะไม่มีอะไรจริงก็ได้พ่อหนุ่มผมส้มเราอ่ะผมก็คิดไปเรื่องของผมแหละนั่นแหละตอนนี้ถือว่าเป็นตอนที่ดี ได้เวลาเสือกเรื่องชาวบ้านแล้วฮะ โอเคผิดคาดคือผมคิดว่าเล่นในตอนต้นแล้วอาจจะได้เห็นในตอนท้ายตอนนี้สักนิดนึงแล้วก็ตัดจบแต่ว่าผิดคาดไม่ได้ให้ดูในตอนนี้พอเข้าใจคร่าวๆแล้วกับสิ่งที่พ่อหนุ่มของเราเจอก็คือคิดว่าน่าจะเป็นฝั่งพ่อมั้งที่ทำงานเกี่ยวกับหมออะไรเงี้ยก็เลยตั้งใจจะให้ลูกทำงานที่ตัวเองทำเหมือนกันก็คือการต่อหมอซึ่งก็คือทางคนพี่อ่ะเลือกจะไปเป็นการอ่านออกเสียงแทนซึ่งก็คือคนที่ทำให้ฮานะจังสนใจการอ่านก็เลยทำให้ความหวังทั้งหมดถูกส่งไปที่คนน้องซึ่งในส่วนของครอบครัวมันเป็นสิ่งที่มันคือเรื่องปกติไม่ว่าสิ่งที่เขาให้เราทำมันจะดูแบบในตอนวัยนี้ตอนม.ปลายเราแต่แบบไม่ได้ทำอะไรสนุกสนานหรือเราต้องเคร่งกับการเรียนการสอบการอ่านหนังสือมากๆแต่สุดท้ายปลายทางหรือความตั้งใจจริงๆเขาก็คือการที่อยากจะ ให้เราได้ใช้ชีวิตไม่ต้องลำบากในตอนท้าย ซึ่งในความเป็นจริงมันก็เป็นอย่างนั้น แต่ที่ผมติดใจก็คือคำพูดที่ว่าผลงานผิดพลาด ผมติดใจไอ้คำนี้แหละ ดูแล้วมันไม่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยใช่เท่าไหร่กับการใช้คำว่าผลงานผิดพลาดกับลูกตัวเองแบบเนี้ย คนไม่ใช่หุ่นยนต์ แล้วก็พี่แว่นของเราเนี่ย ดูแล้วน่าจะเป็นแบบว่าไม่ใช่ไม่มีสิ่งที่อยากทำแต่ก็แค่ตอบรับความคาดหวังของพ่อแม่แค่นั้นเอง ซึ่งผมดูแล้วพี่แกน่าจะไม่ใช่สไตล์แบบว่าถึงขั้นอดทนไม่ไหวจนระเบิดอ่ะ ผมดูแล้ว ถ้าเป็นเรื่องอื่นผมก็อาจจะพูดว่าการที่ได้ฟังฮานะอ่านประโยคอะไรสักอย่างจากหนังสืออาจจะทำให้พี่แว่นแล้วเลือกตัดสินใจอะไรสักอย่างได้ แต่สำหรับเรื่องนี้ผมมองว่าในความเป็นจริงอ่ะต่อให้เราอยากทำอะไรบางครั้งเราก็อาจจะจำเป็นต้องทำตามที่พ่อแม่บอก ซึ่งผมว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ ผมคิดว่าพี่แว่นแกอาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้ อาจจะเลือกทางเป็นหมอเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้ก็อาจจะเก็บ อาจจะทำแค่ในช่วงที่เรียนอยู่ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ซึ่งก็นั่นแหละ การเสือกเรื่องชาวบ้านไม่ใช่เรื่องดีฮะ โอเค ตอนต้นของตอน7เนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าเป็นพี่น้องกับชูระ ซึ่งไม่ใช่ สรุปคืออากิยามะเนี่ยเป็นพี่น้องกับคนที่แต่งกล น่าจะใช่นะ จะเป็นคนแต่งกลให้กับชูระ แต่ชูระน่าจะเหมือนมีน้องสาวเหมือนกันใช่ไหมเห็นพูด แต่ไม่ยอมรับ ซึ่งก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ <laughs> ว้าวุ่นเลยทีนี้ว่าแบบไอ้เหี้ยพูดตรงนี้ใช่หมายถึงอากิยามะเปล่าวะ หรือว่าหมายถึงใคร ก็ทีนี้ก็ตั้งใจจ้องมองตาทุกตัวละครแล้วทีเนี้ยว้าวุ่นเลยว่าหมายถึงใคร แต่ก็เดี๋ยวตอนช่วงแข่งอะไรเงี้ยมีโอกาสได้เจอเยอะละ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบไปคิดเกี่ยวกับเธอขนาดก็ได้ ได้รู้แล้วว่าไม่ใช่แค่ตัดสินใจที่อยากจะเป็นนักกวี แต่ตัดสินใจหนีออกจากบ้านเลย <laughs> ก็ไม่น่าแปลกใจแล้วถ้าจะไม่ได้เจอกันนานขนาดนั้น ก็เลยพอเข้าใจแล้วว่าที่บ้านนี้ค้านหัวชนฝาแน่ๆดูละถึงขั้นแบบหนีออกจากบ้านเลยอะเหมือนที่ผมพูดในตอนที่แล้วน่าจะเป็นอย่างแรกหลังจากที่เห็นน่าจะเป็นอย่างแรกที่ได้ฟังการพูดของฮานะจังไป ก็เหมือนจะตัดสินใจอะไรได้สักอย่างหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าตัดสินใจครั้งนี้อนาคตจะเลือกทำยังไงต่อ อันนี้ก็ไม่รู้ แล้วก็เหลือเซนไปเรานี่แหละ ผมรอฟังเซนไปเราอ่านอยู่เนี่ยตอนนี้อยากลองฟังละ แล้วก็ชูระตอนแรกผมอาจจะแบบไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ แค่พอรู้ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ฮานะจังชอบการอ่านตั้งแต่ตอนเด็ก ตอนแรกก็อาจจะไม่ได้สนใจกับตัวละครนี้มากขนาดนั้น คิดว่ายังไงก็น่าจะเจออยู่แล้ว แต่ตอนนี้ชักอยากรู้ละ อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับที่พูดถึงน้องสาว ก็อยากเสือกเรื่องชาวบ้านนั่นแหละ ไม่มีหรอก อยากเสือกเรื่องชาวบ้านเขาเฉย โอเค ไอ้ที่ผมบอกไว้ว่าอาจจะไม่มีเรื่องราวที่ดูพิเศษหรืออาจจะไม่มีปัญหาอะไรขนาดนั้น แม่งจริงด้วย <laughs> ก็แค่รู้สึกว่ามันดีอยู่แล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าอาจจะทำให้มันดีกว่านี้ได้ ซึ่งไอ้ความรู้สึกที่ว่าทำออกมาเสร็จแล้ว แล้วมันรู้สึกว่ามันยังดีได้มากกว่านี้ไอ้ความรู้สึกนั้นผมเข้าใจ เพราะเวลาตัดคลิปนั้นเป็นบ่อย <laughs> แต่ส่วนใหญ่อะตอนเช็คอะก็ไม่เห็นหรอก มันจะไปเห็นตอนที่แบบว่าอัพเสร็จแล้ว อัพเสร็จแล้ว ลงเสร็จแล้ว ผ่านไปสักพักหนึ่งกลับไปนั่งดูก็ เอ๊ะ เฮ้ย ตรงนี้ก็แก้ได้นี่หว่า แต่ก็มานึกทีว่ากูลงไปแล้ว <laughs> แบบ ตั้งแต่นี้มันก็เป็นเรื่องปกติที่อยากทำให้ผลงานมันดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นถ้ามันปกติก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดนะแล้วก็แอบคิดนิดนึงว่าใน EP นี้อาจจะมีเรื่องราวของชูระสักนิดนึงให้ได้แบบว่าไปนั่งคิดสักหน่อยในตอนท้ายแต่ก็พอหลังอันนี้เสร็จก็ไม่มีเลยก็เลยไม่รู้จะคุยเลยทีนี้ <laughs> เอาว่าไปละทั้งนั้นอะไปละ จ้ะ